ดีตอนเจ๊าครับ ตี้จังหวัดลำปางครับ วันนี้เฮาปามาผ่อผักสวนครัวนะครับเนี่ย น้องสาวปลูกไว้นะครับ นี่ มีผักคะน้า มีผักกวางตุ้ง มีผัก นี่เปิ้นฮ้องผักหยังนะ ตี้เปิ้นต้มใส่น้ำแก๋งเลือดหมู หรือน้ำใส่ต้มจืดนะครับ ผักจังออนะครับ จังออ นี่ก็มีผักคะน้า ปลูกทุเรียนนี่ต้นนะครับ ปลูกทุเรียนนี่บ่ฮู้จะใหญ่ก่อนะครับ นี่ครับ <coughs> ผักจีต้นหอมนะครับ นี่ต้นหอม หอมป้อมนะ บ้านเฮาฮ้องหอมป้อมนะครับเนี่ย งามขนาดนะครับ หอมป้อมครับเนี่ย ผักกาดน้อยนะครับ นี่ครับ ผักกาดน้อย ผักกี หอมนี่ครับ นี่ครับ นี่ก็หอมป้อมนะครับ ผักคะน้านะครับ ลำปางนี่อากาศมันเย็นนะครับ มันหนาว ผักหมู่นี้มันจะขึ้นได้ดีนะครับ นี่ผักกาดขาวนะครับ นี่ครับ งามๆ ตึงนั้นเลยนะครับ นี่ครับ งามขนาดนะครับ นี่ครับ พริกครับ นี่ก็พริกลาวนะครับ พริกลาวก็ดกขนาดนะครับนะ นี่มีก็มีนะครับ นี่เอามาปลูกปี๋แล้วครับ มันใหญ่จัดเว้ยนะครับ ต้นอะโวคาโดครับ นี่ครับ อะโวคาโด นี่มาเป๋นหน่วยนะครับเนาะ โห จะเป๋นหน่วยมาได้เหมือนกั๋นนี่ อะโวคาโด พันธุ์ไข่ไก่นะครับ อะโวคาโด เพาะเมล็ดนะครับ บะก๊วยเต็ด บะก๊วยเต็ดนี่ก็งามขนาดนะครับ โอ้ย ใผอยากกิ๋นต๋ำส้มก็มาเอานะครับเนาะ ดกขนาดเลย ปลูกหลายอย่างนะครับ สะปะสะเปดนะครับ นี่ก็เสาวรสนะครับ นี่ เฮาจะกิ๋นหน่วยมันเนาะ ก็ยังมันเป๋นหน่วยเดียว มันขึ้นแล้วครับ นี่ครับ ต้นเสาวรส เสาวรสนี่มันจะเป๋นเถาเป๋นเครือจะอี้นะครับ อันนี้ต้นเสี้ยนท่อนะครับ เสี้ยนท่อก็มีนะครับเนี่ย เสี้ยนท่อ ต๋อนนี้ยังบ่ออกลูกเลยนะครับเนาะ เสี้ยนท่อใหญ่แล้วนะครับ ขนุนก็มีครับ นี่ครับ มีกู้อย่างนะครับ น้องสาวปลูกไว้ในสวนนะ ต้นขนุน ปี๋แล้วดกเนี่ย ปี๋นี้เขาเอาหน่วยไปกิ๋นหมดละ ไอ้ผักกาดขาวนี่ ผักกาดขาวนี่งามแต๊เลยนะครับ นี่ครับ งามขนาดนี้ เพราะมันชอบอากาศแบบนี้นะครับ อากาศแบบลำปางบ้านเฮา งามขนาดผักกาดขาว ใครอยากกิ๋นก็มาเก็บเอานะครับ ผักกาดขาว งามขนาดเลยครับ เป๋นดงเลยนะครับ เปื้อนๆ บรรยากาศเจ๊าๆ ตี้ลำปางในวันนี้เอามาฝากนะครับ นี่ครับ มีสะปะสะเปด พบกั๋นเต้าอี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับเปื้อนๆ ทุกคน